อุ้ยเธอเบรกใส่ฉันทำไม
เอาเรื่องเอา ค่อยๆไปทีละเรื่องเนาะ
วันนี้เบาๆนะ
อันนี้เบา
ไม่เคยแรงเลย
วันนี้เป็นงานละครเวทีเบาๆนะ
แต่จริงๆไม่เคยแรงเลยนะแต่ที่เบาทุกครั้งไม่เคยแรงเลย
ปกติ
จริงเปล่า
อ่ะห้า
ไม่แรงเราไง
ห้าสี่สามสอง
ๆอ่ะแม่ล่าสุดมีคนมาให้กำลังใจใน
อ่ะ
ดี เอ็ม ด้วย
ฮะ
มีมีคนมาให้กำลังใจใน อินสตาแกรมใน ดี เอ็ม ด้วย
ใคร
ส่งข้อความมาให้กำลังใจ คุณบิ๊กทองภูมิ
มีไหม
คุณบิ๊กทองภูมิ
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
แม่ โอ้โห เขาโพสต์ขนาดนั้น
ก็ค่ะก็ เออแปลกใจเหมือนกัน
เออ
แต่ก็เขาก็แวะมาส่งกำลังใจให้เราแหละเออ
มันเป็น
ก็นั่น
เป็น ตกใจไหมเขาอยู่ๆเขาส่งเขาส่งกำลังใจมาให้เราเนี่ย
ตกใจตกใจเพราะว่า ไม่ได้คุยกันนานมากก็จู่ๆก็ส่งข้อความมาให้ว่า เออให้กำลังใจสู้ๆประมาณเนี้ยค่ะ
ไม่ได้คุยกันกี่ปีละ ตั้งแต่เราแต่งงานก็
ก่อนหน้าก่อนหน้าแต่งงานก็ไม่ได้คุยนานมากค่ะตั้งแต่ คือโอ้โหนานมากแล้วค่ะเออ
แต่ว่ามันก็ทำให้เห็นความมีน้ำใจต่อกันมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับน้ำใจนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ แต่ก็แอบตกใจนิดนึง
ได้ได้ตอบอะไร
ปรับตัวไม่ทัน
ได้ตอบอะไรเขาไปไหม
ได้ตอบอะไรเขากลับไปไหม
ตอบค่ะก็ถามเขาค่ะ
เออ
ถามเขาว่า นึกไงถึงส่งข้อความมา
เออแล้วก็บอกว่า
เขาก็บอกว่าเหมือนเขาก็มีลงในไอจีอะคือเขาเขียนค่อนข้างจะยาวอะค่ะซึ่งเป้ยก็งงๆนิดนึง
ใช่ใช่
แต่ก็แต่ก็ขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจ ตอนนี้คือใครส่งกำลังใจมาให้ก็ดีใจหมดแหละ
แต่ว่าคนก็ให้กำลังใจแม่เป้ยแบบเยอะมากๆมันช่วยฮีลใจเรายังไงบ้าง
ใช่ คือความรู้สึกอะมันเป้ยว่าทุกคนแหละเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเจอแต่ปัญหาเนาะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดมีคนหวังดีแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้อะมันเหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงอะที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอุ่นใจจังดีใจจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนตอนนี้เป้ยก็กลับมาเหมือนสดใสยิ้มได้ยิ้มมากขึ้นแสดงว่ามันโอเคแล้วใช่ไหม
คือสำหรับเป้ยเป้ยโอเคสักพักใหญ่แล้วค่ะ อืมโอเคแล้ว
แล้ว แล้วมันยังมีเรื่องอะไรที่เรายังเป็นกังวลมากๆอยู่ไหมตอนเนี้ย
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว คือเรื่องกังวลขออนุญาตยังไม่ตอบก่อนแล้วกันให้ทุกอย่างมันแบบโอเคก่อนแล้ว
เป็นขั้นตอนหลังบ้าน
ใช่ขอขอจัดการกันภายในบ้านดีกว่าค่ะ
แต่เราไหวใช่ไหมเราไหวใช่
มัน
เราไหวใช่ไหม
ไหมกับการรับมือทุกอย่างตอนเนี้ย
ตอนนี้คิดว่าไหวแต่ก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นในอนาคตบ้าง
มันจะมีความยุ่งยากไหมขั้นตอนการจัดการ
ก็ดูท่าทางอาจจะมีค่ะ
มันจะยุ่งยากเหมือน
ตอบเยอะเกินไปแล้วไม่เอา
อ่า
มันจะยุ่งยากเหมือนเคสที่เป็นข่าวอยู่ไหม
อ่า เออ
ของเป้ยน่าจะยุ่งยากกว่า
ว้าย
ไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วคือคือต้องขอขออนุญาตพี่ๆเพราะว่าจริงๆอ่ะเป้ยมีโอกาสเจอพี่ๆบ่อยมากช่วงนี้เพราะว่าเราไปงานอะไรเงี้ยงั้นกลายเป็นว่าคือเป้ยอ่ะได้สัมภาษณ์อยู่คนเดียวและอีกฝั่งไม่ได้พูดอะไรเลยเป้ยมองว่ามันค่อนข้างจะไม่แฟร์ฉะนั้นยังไงก็ตามแต่คือ
อ่าอ่า
คือคือ เป้ยว่าที่สุดแล้วเรื่องในบ้านก็ก็อยากจะจัดการกันในบ้านนะคะต้องขอโทษพี่ๆในเรื่องบางเรื่องที่อาจจะไม่สะดวกตอบจริงๆ
แล้วน้องแล้วน้องๆอะคะเราเราเราบอกน้องๆยังไงหรืออธิบายกับคำถามเขายังไง
คือน้องๆน้องๆเป้ยเป้ยเป้ยมีเหตุผล แล้วก็มีคำพูดเตรียมไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ แล้วก็น้องๆก็รับทราบในบางส่วนแล้วก็โอเคค่ะ
อย่างน้องโปรดค่อนข้างโตแต่น้องปานมาอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะต้องตอบคำถามเขาเยอะไหมด้วยความที่เขาอาจจะยังเด็กอยู่
จ้า หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาพี่เขาบอกหมดเวลา
ยังยังโอเค เขาบอกว่าบอกตรงกลาง
เขาบอกมาตรงกลาง
อ่าตรงกลาง
อ่ะแต่แต่ท่ามกลางพี่เป้ย
ถ้าถ้ากลาง
คุณแม่ เออคุณแม่แล้วเรื่องเรื่องคุณแม่มันจะไม่ซับซ้อนเหมือนละครใช่ไหมคุณแม่สงครามสมรสเนี่ยคุณแม่
ค่ะ
เออ
ขออนุญาตไม่ตอบก่อนแล้วกัน
ขนาดนั้นไหม
อ่ะ
แต่ท่ามกลาง
ขออนุญาตไม่ตอบก่อน
ท่ามกลางเรื่องวุ่นวายเราก็ยังมีเรื่องชื่นใจอยู่ลูกเรา
แล้วก็มีเรื่องดีใจลูกชายเพิ่งได้เหรียญทองอะไรนะคะแข่งกีฬา
เออ
โอ้
อะไรนะ
เออ
เออ
อันเนี้ยพูดเรื่องนี้เนี่ย
พูดเลย
ก็พี่โปรดเพิ่งได้เหรียญทองสองเหรียญทองจากการแข่งวิ่งค่ะก็ดีใจมากๆแล้วก็ปลื้มมากๆคือเรามีความรู้สึกว่าตอนนี้พี่โปรดได้กีฬาแทบจะทุกอย่างแล้วอะ
วิ่งค่ะ
ดนตรีก็ได้อืมก็เราคนเป็นแม่เนาะก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ดีใจอะค่ะ
เตรียมผลักดันเลยไหมคะ
อืมคุณแม่สนับสนุนทุกทาง
ยังไงนะ
คุณแม่สนับสนุน
สนับสนุนทุกทาง
คืออะไรที่เขาชอบอะไปสนับสนุนหมดเลยนะคะ
อันนี้คือความสุขของของเป้ยเลยใช่ไหมเหมือนว่าเป็นกำลังใจหลักเป็นความสุขของเราเลยใช่ไหมคะเวลาเห็นลูกทำอะไร
คือเป้ยอะ คืออะไรที่รู้ว่าชอบอะเป้ยพยายามผลักดันแล้วก็ส่งเสริมอยู่แล้วลูกอยากไปเรียนนู่นลูกอยากทำนี่เป้ยจัดการ support ทุกอย่างเท่าที่เป้ยจะทำได้อะค่ะก็
พี่โปรดเขาสายกีฬาเลยใช่ไหมคะ
จู่ๆก็เป็นสายกีฬาคือได้กีฬาทุกอย่างเราก็เป็นนักดนตรีด้วย
อุ้ยชื่นใจแทนแม่เนาะ
โตมาใครอยากจีบก็ส่งเบอร์มานะคะ
เอออย่างนี้แม่แม่ต้องเลือกเยอะหน่อยแล้วแหละ
เดี๋ยวแม่จะสกรีน
เออ มีมี list คุณสมบัติไหมคะ ว่าจะต้องเป็นแบบไหน ลูกลูกสะใภ้ต้องเข้าทางแม่ไหม
จะให้พูดจริงเหรอ
อ่า
อ๋อ
ต้องมีอะไร
พูดได้เหรอ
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 ไม่เป็นไรค่ะลูกชอบใครเป้ยก็ชอบคนนั้นค่ะ
เดี๋ยวรอโต ใช่ ความจริงอะ
นะ
ความจริง
ความจริงอะ
ค่อยๆดู
<laughs> โอเค
โอเคค่ะขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณ
ขอบคุณพี่เป้ย